สมองของลูกน้อย ไม่ใช่แค่ฟองน้ำที่รอซึมซับนะคะ แต่มันคือ supercomputer ที่กำลังทำงานด้วยความเร็วสูงสุด รู้หรือไม่คะ งานวิจัยเผยว่า ในช่วงขวบปีแรก ๆ สมองของเด็กสามารถสร้างจุดเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาท หรือ synapse ได้เร็วกว่าสมองของผู้ใหญ่ถึง สอง เท่า ในหนึ่งวินาทีอาจมีการเชื่อมต่อใหม่เกิดขึ้นนับล้านจุด นี่คือเหตุผลที่เด็กๆ สามารถเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเดิน หรือการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วจนน่าทึ่ง ทุกประสบการณ์ที่ลูกได้รับ ตั้งแต่การเล่น การกอด การอ่านนิทาน ล้วนเป็นการกระตุ้นให้สมองสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต ดังนั้น การมอบสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยการเรียนรู้ในช่วงวัยนี้ จึงเปรียบเสมือนการมอบของขวัญล้ำค่าที่สุดให้กับพัฒนาการของลูกเลยค่ะ